บาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง เว้นปฏิฆะที่เกิดในจิตุบาทนี้เสีย สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยคันธะ ธรรมวิปยุตจากคันธะเป็นไฉน โลภะที่บังเกิดขึ้นในจิตุบาทที่สรคตด้วยโลภะ วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง ปฏิฆะที่เกิดในจิตุบาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง จิตุบาทที่สรคตด้วยวิจิกิจฉาสี จิตุบาทที่สรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสี่วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสามรูปและนิพพาน สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากคันธะ928ธรรมเป็นคันธะและอารมณ์ และเป็นอารมณ์ของคันธะเป็นไฉน คันธะธรรมเหล่านี้แลชื่อว่าธรรมเป็นคันธะและเป็นอารมณ์ของคันธะ ธรรมเป็นอารมณ์ของคันธะแต่ไม่เป็นคันธะเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นคันธะทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสามวิบากในภูมิสามกิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของคันธะแต่ไม่เป็นคันธะ ธรรมเป็นอารมณ์ของคันธะจะกล่าวว่าธรรมเป็นคันธะและเป็นอารมณ์ของคันธะก็ไม่ได้ ว่าเป็นอารมณ์ของคันธะแต่ไม่เป็นคันธะก็ไม่ได้929ธรรมเป็นคันธะและสัมปยุตด้วยคันธะเป็นไฉน ทิฏฐิและโลภะบังเกิดร่วมกันในจิตตุบาทใด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นคันธะและสัมปยุตด้วยคันธะ ธรรมสัมปยุตด้วยคันธะแต่ไม่เป็นคันธะเป็นไฉน จิตตุบาทที่สรคตด้วยโลภะ8ดวงจิตตุบาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนา2ดวง เว้นคันธะทั้งหลายที่เกิดขึ้นในจิตตุบาทเหล่านี้เสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยคันธะแต่ไม่เป็นคันธะ ธรรมวิปยุตจากคันธะจะกล่าวว่าธรรมเป็นคันธะและสัมปยุตด้วยคันธะก็ไม่ได้ ว่าธรรมสัมปยุตด้วยคันธะแต่ไม่เป็นคันธะก็ไม่ได้930ธรรมวิปยุตจากคันธะแต่เป็นอารมณ์ของคันธะเป็นไฉน โลภะที่บังเกิดในจิตตุบาทที่สรคตด้วยโลภะ วิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวงปฏิฆะที่บังเกิดในจิตตุบาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง จิตตุบาทที่สรคตด้วยวิจิกิจฉา จิตตุบาทที่สรคตด้วยอุทธัจจะกุศลในภูมิสามวิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากคันธะแต่เป็นอารมณ์ของคันธะ ธรรมวิปยุตจากคันธะและไม่เป็นอารมณ์ของคันธะเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระสามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากคันธะและไม่เป็นอารมณ์ของคันธะ ธรรมสัมปยุตจากคันธะจะกล่าวว่า ธรรมวิปยุตจากคันธะแต่ไม่เป็นอารมณ์ของคันธะก็ไม่ได้ ว่าธรรมวิปยุตจากคันธะและไม่เป็นอารมณ์ของคันธะก็ไม่ได้ คันธะโคจกะจบ931โอฆธรรมเป็นไฉนละโยคธรรมเป็นไฉนละ นีวรณโคจกะนีวรณธรรมเป็นไฉน นิวรณ์6คือกามฉันทนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์อวิชชานิวรณ์ กามฉันทนิวรณ์บังเกิดในจิตุบาทที่สรคตด้วยโลภะ8ดวง พยาปาทนิวรณ์บังเกิดในจิตุบาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนา2ดวง ถีนมิทธนิวรณ์บังเกิดในอกุศลจิตเป็น สังขาริก อุทธัจจนิวรณ์บังเกิดในจิตุบาทที่สรคตด้วยอุทธัจจะ กุกุจจานิวรณ์บังเกิดในจิตุบาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนา2ดวง วิจิกิจฉาเวทนาบังเกิด วิจิกิจฉานิวรณ์บังเกิดในจิตุบาทที่สรคตด้วยวิจิกิจฉา อวิชชานิวรณ์บังเกิดในอกุศลจิตทั้งปวง สภาวธรรมอันนี้ชื่อว่า นิวรณธรรม ธรรมไม่เป็นนิวรณ์เป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นนิวรณ์ทั้งหลายเสีย กุศลในภูมิสี่วิบากในภูมิสี่กิริยาอัพยากฤตในภูมิสามรูปและนิพพาน สภาวธรรมอันนี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นนิวรณ์932ธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉนกุศลในภูมิสามอกุศลวิบากในภูมิสาม กิริยาอัพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระสภาสามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์933ธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์เป็นไฉน จิตุบาท ฝ่ายอกุศล12ดวงสภาวธรรมนี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์ ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์ เป็นไฉน ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์เป็นไฉน กุศลในภูมิสี่วิบากในภูมิสี่ กิริยาพยากฤตในภูมิสามรูปและนิพพาน สภาวธรรมนี้ชื่อว่า ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์934ธรรมเป็นนิวรณ์และเป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน นิวรณธรรมเหล่านั้นแลชื่อว่าธรรมเป็นนิวรณ์และเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ ธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์เป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้น นิวรณ์ทั้งหลายเสียกุศลในภูมิสามวิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์ ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์จะกล่าวว่าธรรมเป็นนิวรณ์และเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ก็ไม่ได้ ว่าเป็นธรรมเป็นอารมณ์ของนิวรณ์ แต่ไม่เป็นนิวรณ์ก็ไม่ได้935ธรรมเป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์เป็นไฉน นิวรณ์สองสามอย่าง บังเกิดร่วมกันในจิตตุบาทใดสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์ ธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์เป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นนิวรณ์ทั้งหลายเสียสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์ ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์จะกล่าวว่าธรรมเป็นนิวรณ์และสัมปยุตด้วยนิวรณ์ก็ไม่ได้ ว่าธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์แต่ไม่เป็นนิวรณ์ก็ไม่ได้936ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์แต่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน กุศลในภูมิสามวิบากในภูมิสามกิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์แต่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ ธรรมวิปยุตจากนิวรณ์แต่ไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์เป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระสามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์และไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ ธรรมสัมปยุตด้วยนิวรณ์จะกล่าวว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์แต่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ก็ไม่ได้ ว่าธรรมวิปยุตจากนิวรณ์และไม่เป็นอารมณ์ของนิวรณ์ก็ไม่ได้ นิวรณโคจกะจบ ปรามาสโคจกะ937ปรามาสธรรมเป็นไฉน ทิฏฐิปรามาสะ บังเกิดในจิตตุบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าปรามาสธรรม ธรรมไม่เป็นปรามาสะเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นปรามาสะเสียกุศลในภูมิสี่วิบากในภูมิสี่กิริยาพยากฤต ในภูมิสามรูปและนิพพานสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นปรามาสะ938ธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน กุศลในภูมิสามอกุศลวิบากในภูมิสามกิริยาพยากฤตในภูมิสาม รูปทั้งหมดสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระสามัญญผลสี่และนิพพานสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ939ธรรมสัมปยุตด้วยปรามาสะเป็นไฉน จิตตุบาทที่สัมปยุตด้วยทิฏฐิสี่ดวงเว้นปรามาสะที่บังเกิดในจิตตุบาทเหล่านี้เสีย สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมสัมปยุตด้วยปรามาสะ ธรรมวิปยุตจากปรามาสะเป็นไฉน จิตตุบาทที่สรคตด้วยโลภะวิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง จิตตุบาทสรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง จิตตุบาทที่สรคตด้วยวิจิกิจฉาจิตตุบาทที่สรคตด้วยทัจจะ กุศลในภูมิสี่วิบากในภูมิสี่วิบากในภูมิสี่ กิริยาอัพยากฤตในภูมิสามรูปและนิพพาน สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะ ปรามาสธรรมจะกล่าวว่าสัมยุตด้วยปรามาสะก็ไม่ได้ว่าวิปยุตจากปรามาสะก็ไม่ได้940ธรรมเป็นปรามาสะและเป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน ปรามาสะธรรมนั้นแลชื่อว่าธรรมปรามาสะและเป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะแต่ไม่เป็นปรามาสะเป็นไฉน อกุศลที่เหลือเว้นปรามาสะเสียกุศลในภูมิสามวิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมดสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะ แต่ไม่เป็นปรามาสะ ธรรมไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะจะกล่าวว่าธรรมเป็นปรามาสะและเป็นอารมณ์ของปรามาสะก็ไม่ได้ ว่าธรรมเป็นอารมณ์ของปรามาสะแต่ไม่เป็นปรามาสะก็ไม่ได้941ธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน จิตุบาทที่สรคตด้วยโลภะวิปยุตจากทิฏฐิสี่ดวง จิตุบาทที่สรคตด้วยโทมนัสเวทนาสองดวง จิตุบาทที่สรคตด้วยวิจิกิจฉา จิตุบาทที่สรคตด้วยอุทธัจจะ กุศลในภูมิสามวิบากในภูมิสาม กิริยาพยากฤตในภูมิสามและรูปทั้งหมด สภาวะธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะเป็นไฉน มรรคสี่ที่เป็นโลกุตระสามัญญผลสี่และนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะ ธรรมเป็นปรามาสะและสัมยุตด้วยปรามาสะจะกล่าวว่า ธรรมวิปยุตจากปรามาสะแต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะก็ไม่ได้ ว่าธรรมวิปยุตจากปรามาสะและไม่เป็นอารมณ์ของปรามาสะก็ไม่ได้ ปรามาสะโคชกะจบ มหันตรทุกกะ942ธรรมมีอารมณ์เป็นไฉน กุศลในภูมิสี่อกุศลวิบากในภูมิสี่ กิริยาพยากฤตในภูมิสามสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์ ธรรมไม่มีอารมณ์เป็นไฉนรูปและนิพพานสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมไม่มีอารมณ์943ธรรมเป็นจิตเป็นไฉน จักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนธาตุ มโนวิญญาณธาตุสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นจิต ธรรมไม่เป็นจิตเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์รูป และนิพพานสภาวธรรมนี้ชื่อว่าธรรมไม่เป็นจิต944เจตสิกธรรมเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า เจตสิกธรรม อเจตสิกธรรมเป็นไฉน รูปจิตรูปและนิพพานสภาวธรรมนี้ชื่อว่าอเจตสิกธรรม945จิตสัมยุตธรรมเป็นไฉน เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์สภาวธรรมนี้ชื่อว่า จิตสัมยุตตธรรม จิตวิปยุตตธรรมเป็นไฉน รูปและนิพพานสภาวธรรมนี้ชื่อว่าจิตวิปยุตธรรม จิตจะกล่าวว่าจิตตสัมปยุตก็ไม่ได้ ว่าจิตตวิปยุตธรรมก็ไม่ได้ 946 จิตตสังสัฏฐธรรมเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าจิตตสังสัฏฐธรรม จิตตวิสังสัฏฐธรรมเป็นไฉน รูปและนิพพาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าจิตตวิสังสัฏฐธรรม จิตจะกล่าวว่าจิตตสังสัฏฐธรรมก็ไม่ได้ ว่าจิตตวิสังสัฏฐธรรมก็ไม่ได้ 947 จิตตสมุฏฐานธรรมเป็นไฉน เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ กายวิญญัติ วจีวิญญัติ หรือรูปแม้อื่นใด ซึ่งเกิดแต่จิต มีจิตเป็นเหตุ มีจิตเป็นสมุฏฐานมีอยู่ ได้แก่รูปายตนะ สัททายต